สัมภาษณ์หน่อยนะคะ คือวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำรายงาน เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่หาดคูเดื่อนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์ครับ
ช่วยแนะนำเมนูอาหารที่ ส่วนมากคนมารับประทาน
ก็จะมีพวกปลาเผา กุ้งเผา ไก่อบ กุ้งเต้น แล้วก็พวกยำทะเลแล้วก็ ต้มยำปลา
ขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับกิจการที่นี่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเออคุณป้าชื่ออะไรคะ
แต่ชื่อสมศักดิ์
เปิดร้านทำอาชีพอะไรคะ
ก็อาชีพขายของนี่แหละ ขายอาหารขายปลาเผาไก่อบที่แหละ
รายได้ที่นี่ต่อเดือน
ก็ประมาณ เออ มันก็ ถ้าพูด รายได้เราไม่หักมันก็ สองสามหมื่น
แล้วนัก นักท่องเที่ยวที่นี่ส่วนมากเป็นชาวต่างชาติเยอะ
ต่างชาติก็มีคนไทยก็มีเยอะ ต่างชาติก็มีแต่นานๆเข้ามาที ต่างชาติ เพราะว่าอยู่นี่มันเปิดมานานเลย จะเข้าสามสิบปีสามสิบปีแล้ว แต่ก่อนเปิดนั่น หนทางหนเทิงมันยังไม่ทันได้ดีได้มันเลย ยามฝนถนนขี้ตมแต่ก่อนไม่ทันมีลูกล่างซ้ำ รถมาต้องแก้ขี้ตมซะก่อนยังมอเตอร์ไซค์แก้จักรยานก็แก้ขี้ตมซะก่อน
เปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งเช้งร้านเข้ามาปีที่แล้ว เดือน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  เดือนธันวา
ธันวา แล้วนักท่องเที่ยว ที่มีอะไรที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวไหมครับ
เมื่อมี อาหาร อาหารที่ เมนูหลักของของหาดคูเดื่อนี่มีกุ้งเต้นปลาเผาแล้วก็ไก่อบ
อืมที่เป็นลม แล้วพี่เคยทำอาชีพอะไรมาก่อน
ทำแต่ก่อน แต่ก่อนทำงานบริษัท แต่ก่อนทำงานบริษัทอยู่ที่อยุธยา
สวัสดีครับ ผมว่าจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ อาชีพนะครับ ผมจะมาถามก่อนว่า ป้าขายอะไรบ้างครับนี่ป้ามาขาย
มีถูกมีปูมีมะม่วงมีสับปะรดมีไข่มีแล้วแต่
แล้วทุกวันนี้ขายดีไหมครับ
ก็พอได้ขายวันบางวัน ป้าก็มาวันก็ไม่ได้มา
ก่อนหน้านี้ป้าทำอาชีพอะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่หรอก
มาก็มาขาย
เออมาก็มาขายอย่างนี้ก่อนป้าก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก
รายได้วันละเท่าไหร่
รายได้ก็ก็ไม่เยอะหรอกลูก เพราะว่าป้าทำมาไม่เยอะก็ก็มีเท่านี้หมดนี่ป้าก็อยู่
ก็ พวกหนูก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูล
จ้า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 
แล้วพี่มาจากไหนกัน
พี่คนนี้มาจากเชียงใหม่พี่มาจากกรุงเทพ
คือมาครั้งแรกชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
น่าจะบรรยากาศเนี่ย
บรรยากาศโอเคไหมคะ
ก็โอเค
อยู่กรุงเทพไม่เคยเห็น ค่ะ